ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝัน
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมื่นเทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ
จัดอันดับราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ราศีอันดับที่หนึ่งนะคะ ที่มีเกณฑ์จะมีโชคได้แก่ชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเดินทางไกลค่ะ
อือหือ
และเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีโชคจากเลขสายมู โดยเฉพาะเลขสายมูที่เป็นเลขทางไกลนะคะหรือว่าเลขที่มาแบบปุบปับเนี่ยใกล้เวลาหวยจะออกแล้วเลขนี้เขาบอกว่าได้แน่
ครับ อืม อืม
เลขนั้นแหละจะให้โชคชาวราศีพิจิกค่ะ
อืม ครับ ราศีที่สองนะครับ ชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝันนะครับ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นความฝันของชาวราศีกรกฎนะครับ โดยเฉพาะความฝันของคนในบ้าน ความฝันของคนรักเนี่ย
อืม
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
ชาวราศีกรกฎเนี่ย ถ้าฝันของตัวเองเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าความฝันของคนรักหรือคนในบ้าน อันนี้มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ลำดับต่อมาก็คือโชคลาภจากการเดินทางนะครับ ทุกๆการเดินทางของชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ ซึ่งการเดินทางนี้ไม่ใช่แค่โชคลาภจากการเสี่ยง แต่เป็นโชคลาภอย่างอื่นด้วยเหมือนกัน อาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือว่าของกินของใช้ของมงคลก็มีเกณฑ์หมดนะครับ
อืม อืม
ต่อมาก็คือเลขสายมูต่างๆ เลขธูปเลขเทียน เลขขันน้ำมนต์ อ่า อะไรก็ว่าไปนะครับ เซมทรงเซมซีอย่างเงี้ย มีเกณฑ์เป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีกรกฎได้หมดครับ
อืม และราศีที่สามนะคะ ได้แก่ชาวราศีกันค่ะ ชาวราศีกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางร่วมกับคนรักค่ะ
ครับ
คนรักเนี่ยจะให้โชคนะคะแต่
อืม
มันมีทริคอย่างหนึ่งคือ โดยเฉพาะความฝันของคนรักเนี่ยจะนำพาโชคลาภมาให้ค่ะ
อืมครับ
หรือถ้าไม่ใช่ความฝันของคนรักค่ะ จะเป็นความฝันเก่าๆ
อืม
แล้วเรานึกได้ตอนนี้เอาความฝันนั้นมาตีเลขจะเป็นโชคลาภกับเราค่ะ
อืมฮึ ครับ ครับ ลำดับที่สี่นะครับ ราศีมังกรครับ ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางไกล แต่ว่าเน้นว่าเดินทางไกลเป็นหลักนะครับทุกๆการเดินทางไกลของชาวราศีมังกร
อืม
เอ่อ ควรจะติดโชคติดลาภไว้บ้างนะครับเสี่ยงโชคไว้บ้างนะครับ
อืม
ลำดับต่อมาก็คือความฝัน แต่ว่าเน้นว่าเป็นความฝันของคนรัก
อืม
เท่านั้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรก็เพียรถามคนรักเอาแล้วกันว่าวันนี้ฝันไหม วันนี้ฝันไหม <laughs> ฝันอะไรอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม
ต่อมาก็คือการเสี่ยงโชคร่วมกับคนรัก ยิ่งถ้าคนรักฝันแล้วเดินทางไกลด้วยกันแล้วเสี่ยงโชคร่วมกันอันนี้ครบเซตเลยชาวราศีมังกรมีโชคแน่นอนนะครับ
อื ม คุณพระ
อือหือ
และราศีที่ห้าค่ะ ได้แก่ชาวราศีมีนค่ะ
ครับ
ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่คนรักจะให้โชคนะคะ
ครับ
ช่วงนี้คนรักพูดเลขอะไรไว้ก็
อืม
ถ้านึกได้ก็เอาเลขนั้นแหละ
อือฮึ อ่า
ไปซื้อเพราะว่าจะได้โชคจากเลขนั้นค่ะ
ครับ ครับ
หรือว่าได้โชคจากความฝันของบริวาร
อืม
ความฝันของตัวเองก็จะให้โชคด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับผมลำดับต่อมาลำดับที่หกครับชาวราศีพฤษภครับชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเลขสายมูแต่จะเป็นเลขสายมูจากเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนทางไกลก็สามารถให้โชคให้ลาภกับชาวราศีพฤษภได้เช่นกันนะครับลำดับต่อมาก็คือโชคจากบริวารอายุน้อยๆนะครับต่อมาก็คือการเสี่ยงโชคกับคนอายุน้อย
ค่ะ อืม อืม
เอ่ออธิบายตามนี้ถ้าชาวราศีพฤษภต้องการเสี่ยงโชคก็ให้มองหาเด็กๆอายุน้อยๆเข้าไว้นะคนสมมุติเราอายุสามสิบก็ต้องมองหาคนที่อายุต่ำกว่าสามสิบนะครับแล้วก็เสี่ยงโชคกับเขา
อืม อ๋อเหมือน เหมือนที่พี่หมื่นมองหา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบห้า อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น
<laughs> และราศีที่เจ็ดค่ะ ได้แก่ชาวราศีมิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ งวดนี้จะมีโชคจากเลขธนบัตรค่ะ
อืมหือ
เลขธนบัตรเห็นเลขไหนสะดุดตาเลขนั้นจะให้โชค
อืมครับ
และเลขที่เกี่ยวข้องกับสายมูค่ะเลข
ครับ
ขันน้ำมนต์ธูปเซียมซีจะให้โชคตอนนี้เต็ม
ครับ
ติ๊กต็อก ไปหมด
อืม
และเลขบ้านเลขที่ทำงานค่ะ จะให้โชคชาวราศีมิถุนค่ะ
ลำดับที่แปดนะครับชาวราศีธนูครับชาวราศีธนูนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวกับความเสียหายต่างๆแต่เน้นนะครับว่าเป็นเลขความเสียหายที่ผ่านมาทางสื่อทางโซเชียลเพราะฉะนั้นทุกๆการรายงานข่าวทุกๆการปัดฟีดต่างๆถ้าเห็นข่าวคราวเกี่ยวกับความเสียหายต่างๆถ้ามันมีในเรื่องของตัวเลขเด้งขึ้นมาชาวราศีธนูสามารถดึงมาเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับ
อืม อืม
ลำดับต่อมาโชคในที่ทำงานนะครับโชคในที่ทำงานตัวเลขที่เกี่ยวกับที่ทำงานของชาวราศีธนูเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับ
ค่ะ อืม
ลำดับต่อมาก็คือเลขสายมูแต่เป็นเลขสายมูเก่าๆนะโดยเฉพาะเก่าๆจากงวดที่แล้วเนี่ยแล้วมันพลาดมันเพี้ยนไปเนี่ยดึงกลับมางวดนี้
อื
นะครับ
ม และราศีที่เก้าค่ะ ชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขที่บ้านนะคะ
อืมครับ
มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากความฝันของคนในบ้าน
อืมครับ
และสัตว์เลี้ยงจะให้โชคในงวดนี้ค่ะ
ครับผมต่อมาลำดับที่สิบนะครับชาวราศีตุลครับ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝันของเพื่อนร่วมงาน อันนี้เจาะจงนะครับว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ
อืม
ความฝันของตัวชาวราศีตุลเองในช่วงนี้มันอาจจะดูหลวมๆลวงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอิงกับเพื่อนร่วมงานเป็นหลักนะครับ ต่อมาก็คือมีโชคมีลาภจากที่ทำงาน ตัวเลขที่เกี่ยวกับที่ทำงาน โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงาน แล้วก็อยู่ในที่ทำงานด้วย อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
สุดท้ายก็คือเลขปุบปับ เลขที่มาในห้วงสุดท้าย โดยเฉพาะมาจากเพื่อนร่วมงาน อันนี้ค่อนข้างชัดเจน
อืม และราศีที่สิบเอ็ดค่ะ ได้แก่ ชาวราศีสิงห์ค่ะ
ครับ
ชาวราศีสิงห์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขตั๋วเดินทาง
อืม
เลข boarding pass
ครับ
ที่เราบินต่างชาติต่างประเทศ
อ่าฮะ
เลขตั๋วรถเมล์ได้หมดเลยค่ะ
อ่า อ่า
และเลขธนบัตรเก่าๆ ความฝันเก่าๆ จะกลับมาให้โชคค่ะ
อืม โดยเฉพาะเลขตั๋วเดินทางที่เกี่ยวกับเครื่องบินนะ การเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ
อืม
อันเนี้ย โอกาสสูงมากสำหรับชาวราศีสิงห์
อืม
นะครับ ลำดับสุดท้ายลำดับที่สิบสองนะครับ ชาวราศีกุมครับ ชาวราศีกุมมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวกับสุขภาพ ทั้งสุขภาพของชาวราศีกุมเอง สุขภาพของพี่น้อง สุขภาพของเพื่อนนะครับ คนใกล้ตัวคนรอบๆตัว
อืม
ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ สามารถเป็นโชคเป็นลาภให้กับชาวราศีกุมได้หมดนะครับ ต่อมาก็คือเลขความเสียหายต่างๆนะครับ เลขทะเบียนรถที่ชนแล้วเราผ่านไปเจอ โอ้ อันนี้แม่วันหนึ่งนี่อาจจะหลายคัน อาจจะเจอบ่อยหน่อย แต่ว่าชาวราศีกุมก็อย่ามองข้ามครับ ถ้า ถ้า ถ้าผ่านแล้วสังเกตเห็นแล้วสะดุดอย่างเงี้ย ก็จำไว้บ้างนะครับ สามารถที่จะเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับ
อืม
สุดท้ายเลยนะครับ ชาวราศีกุมมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวกับพญานาค หรือการมูที่เกี่ยวกับพญานาคต่างๆนะครับ ชาวราศีกุมมีโอกาสมีโชคมีลาภได้ครับ
ก็ขอให้ทุกๆราศีโชคดีรับสงกรานต์นะคะ
ขอให้มีโชคมีลาภ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ